เช้าวันที่อากาศสดใส วันนี้มาให้ น้ำไผ่ หลายวันละที่ไม่ได้ให้ 3-4 วันแล้วครับ วันนี้ให้สักหน่อย นะฮะ กำลังออกหน่อ โตเร็วๆนะ บางต้นก็เริ่มจะแทงหน่อขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่ก็ 90% แล้วล่ะ 90% ละที่หน่อ ออกมาพร้อมที่จะเป็นต้นแม่ อีกประมาณ 1 ปี น่าจะเก็บขายได้ เพราะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มปลูกไปได้ประมาณสัก เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ 6 เดือนที่ 6 ก็สังเกตว่าต้นแม่ก็โตละ ต้นแม่ก็เริ่มโตละ อันนี้พร้อมที่จะเป็นต้นแม่ละ บางต้นที่มันมีความสมบูรณ์ก็ ต้นก็สูง ต้นนี้ก็โดยรวมๆแล้วน่าจะประมาณ 2 เมตรกว่าๆละ ไผ่อันนี้คือไผ่ กิมซุง ไผ่กิมซุง หรืออีกอย่างก็บางคนก็เรียกว่าไผ่ตรงลืมแล้ง นะฮะ ไผ่ตัวนี้เป็นไผ่ที่เหมาะสำหรับ การรับประทาน สำหรับคนที่ปวดข้อปวดเข่า คนที่เป็นโรคเกาต์นะฮะ กินไผ่พวกนี้ ก็จะ กิน เอาไปทำอาหารทำอะไรกินก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา มันจะไม่เหมือนพวกไผ่ลวก พวกนั้นจะมีเขาเรียกสารอะไรที่ก่อให้เกิด สำหรับคนที่เจ็บเข่าเจ็บอะไรพวกนั้นเราจะกิน ไม่ได้ แต่ไผ่ตัวนี้กินได้ ก็โตแล้วครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะขยายเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้ผมลงไว้ก็ประมาณสักสองไร่เศษๆได้ ก็ว่าจะขยายอีกสักประมาณ1ไร่ พื้นที่ ตรงกลางของไผ่นะฮะที่เว้นว่างไว้นี่ระหว่างกลางเนี่ย พอไผ่มันเริ่มโตแล้ว เราก็จะ ชักล่องเพื่อปลูกผักได้ เพราะว่าผักในส่วนใหญ่ก็ มันจะได้อยู่ในร่ม ไม่ต้องถูกแสงแดดมากเกินไป เพราะว่าผักบางชนิดเนี่ยเวลาปลูก อันนี้ต้นสูงมากเลย อันนี้ก็รวมๆ4 เมตรได้แล้วครับต้นนี้ โตเร็วครับไผ่ตัวนี้โตเร็ว อายุ1 ปีนี้ก็เก็บผลผลิตได้ละ อันนี้ก็เพิ่ง ไถใหม่ ยาวไปเลยครับ พื้นที่ตรงนู้นคือชะอม ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็ไปเอามาเพิ่มอีก มาลงเพิ่มอีกประมาณ1 งาน พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวจะลงเป็นมันสำปะหลัง เพราะว่าเพิ่งรื้อถอนแตงโมไป ก็จะปลูกมันสำปะหลังเพื่อเอาต้น ปลูกมันสำปะหลังเพื่อเอาต้นไปเป็น พันธุ์สำหรับไปลง ในไร่อีกต่อไป เดี๋ยวตากดินไว้สักพักหนึ่งก็จะเอาปุ๋ยคอกมาลง นะฮะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ เอาปุ๋ยคอกมาลงเสร็จแล้วก็จะชักล่อง เสร็จก็จะได้วางสายน้ำวางระบบน้ำ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มัน ปลูกผักปลูกอะไรมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เดี๋ยวจะต้องเอามันก่อน หมาน้อย <laughs> ไอ้ทอง เช้าเช้ามาแดดกำลังอ่อนๆ แดดกำลังอ่อนๆเดี๋ยวรอ ให้ น้ำในต้นไผ่ที่เรา รดเนี่ยฉ่ำๆสักนิดนึงเพราะว่ารดครั้งหนึ่งก็อยู่ได้หลายวันครับไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะครับไผ่ เดี๋ยวเข้าหน้าฝนนี่ลำต้นก็เริ่มที่จะนั่นละ <coughs> รดให้มันฉ่ำๆ 3-4 วันก็รดทีนึง ไม่เหมือนพวกผักที่จะต้องรดทุกวัน นะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ พอสมควรเดี๋ยวลงไผ่ ส่วนร่องตรงกลางพอไผ่โตขึ้นมาเนี่ยร่องตรงกลางเนี่ยผมก็จะชักร่องขึ้นไปแล้วก็ปลูกผักได้ ปลูกแตงโมปลูก ผักต่างๆได้ โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ